สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้เราจะเดินทางไป ในตัวเมืองเชียงราย และก็ช่วงสายๆนั้น เราก็จะเดินทางต่อไปที่เชียงใหม่นะครับ ขอให้ติดตามชมนะครับว่าจะไปที่ไหนบ้างในทริปนี้นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับเชียงราย เมื่อคืนนี้เรานอนอยู่ที่นี่ครับ ขอโทษ นอนหลับดีมากเลยเมื่อคืน ยังไงลูกแต่ละในแต่ละวันแต่ละวันช่วงนี้คน มาใช้บริการเยอะไหม
พอสมควรค่ะแต่ว่ายังไม่แน่นค่ะ
เหรออ๋อยังไม่แน่
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างวันนี้มีงานแต่งก็
อืม
มีเข้ามาเยอะขึ้นค่ะ
อ่า
ค่ะ
จำนวนห้องของเรานี่เยอะไหมที่นี่
ประมาณ78ห้องค่ะ
เยอะอยู่เนาะ
ค่ะ
อ่า
มี650แล้วก็800ประมาณทั้งเช้าทั้งสองประเภทเลยค่ะ
ครับ อืม ทริปนี้จะพามาชมวัดร่องเสือเต้นที่เชียงรายนะครับ ถึงแล้วครับวัดร่องเสือเต้น มาถึงแล้วครับวัดร่องเสือเต้นตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ที่นี่คือวัดร่องเสือเต้นนะครับที่จังหวัดเชียงราย ชมบรรยากาศกันนะครับสวยงามมากๆเช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 16 องศา ก็มีพี่น้องนักท่องเที่ยวประชาชนจำนวนมากมายนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นะครับก็ชมบรรยากาศ บริเวณภายในวัดนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับ วัดร่องเสือเต้นตั้งอยู่ที่ชุมชนร่องเสือเต้นตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ชมความงดงามของพระอุโบสถสีน้ำเงินสร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบไทยประยุกต์ ที่มีความสวยงดงามแปลกตา จากฝีมือการรังสรรค์ของนายพุทธรากาบแก้ว หรือสลนก ศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงราย ซึ่งเคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์ เป็นศิลปะประยุกต์ที่เป็นเอกลักษณ์ ใช้เฉดสีเป็นสีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทองลวดลายต่างๆที่พลิ้วไหว โดยเฉพาะประติมากรรมบันไดพญานาค ที่ใช้เฉดสีเดียวกันนั้นมีความชดช้อยและลวดลายแตกต่างจากประติมากรรมทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเข้าไปยังวัดร่องเสือเต้น ก็ต้องตื่นตาตื่นใจไปกับความสวยงามของวัด ที่มีความแตกต่างจากรูปแบบการสร้างวัดต่างๆ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าวัดมีซุ้มประตูวัดสุดอลังการ ที่สร้างเป็นพญานาคท้าวมุจลิน และปู่ศรีสุโธ ถัดเข้าไปเป็นวงเวียนที่จัดสร้างเป็นพระอุปคุต พระอัครสาวกของพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะเข้าไปยังวิหารวัด ที่มีความสวยงามอลังการด้วยงานประติมากรรมพุทธศิลป์ ร่วมสมัย พระวิหารแห่งนี้ให้นิยามว่า เป็นทิพยสถาน คือเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าทั้งในรูปแบบของประติมากรรมและจิตรกรรม เมื่อคนเข้าไปมีจิตใจดีก็จะรักษาศีลก่อให้เกิดสมาธิ และปัญญาตามมา มีประติมากรรมบันไดพญานาค ที่ใช้เฉดสีเดียวกันนั้นมีความอ่อนช้อยและลวดลายแตกต่างจากประติมากรรมทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะช่วงเขี้ยวของพญานาคมีความพริ้วไหวอ่อนช้อย ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในทริปหน้า สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ